ครับ สวัสดีครับ วันนี้เกษตรคนต้องสู้นะครับ ดูถึงสวน อ่า มาดูอาการของ อ่า ราใบติดในอ่าทุเรียนเล็กนะครับ ช่วงนี้ฝนตกเยอะ นะครับ จะทำให้โรค อ่า ราใบติดนะครับ เข้าทำลายต้นทุเรียนได้นะครับ อาการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ถ้ายังเป็นไม่เยอะ นะครับ มาดูนะครับ นี่ครับอาการของราใบติด นะครับ นี่นะฮะ มันก็จะลามนะครับ ถ้าเป็นไม่เยอะก็ต้องอตัด กิ่งทิ้งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ลุกลามนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ สวนคนต้องสู้นะครับ ก็เป็นอยู่ไม่กี่ต้นนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ ลุกลามต่อนะครับ ก็ต้องมา ตัดแต่งใบที่เป็นราใบติดหรือกิ่งนะครับ นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ นะครับ ฉีด นะครับ แบบใน เอ็ม ซี ก็ใช้ บาซิลัสนะครับ หรือว่าจะเป็น ไดโครามานะครับ หรือว่า อาร์ ดี นะครับ เพื่อฆ่าเชื้อ ทางใบนะครับ นี่นะฮะของ อาการราใบติดนะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะลุกลามนะครับทำให้ใบร่วงหมดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝน เยอะชุกนะครับ ในเขตภาคใต้นะครับ ติดมาจากต้นทุเรียนใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ ฉีดหายไปแล้วนะครับ ก็ลามมาจาก ทุเรียนใหญ่มาต้นทุเรียนเล็กนะครับ ในส่วนคนต้องสู้นะครับ ก็ต้องตัดออก นะครับ นี่นะครับอาการของ อา ราใบติดนะครับ นะครับ เชื้อรานะครับ ก็จะสร้างสปอร์ นะครับ เป็นใยแบบนี้นะครับ แล้วก็ ลุกลามนะครับ ลุกลามไป ดังใบอื่นนะครับ นี่นะฮะ อาการของราใบติดนะครับ ตัด แล้วก็ ต้องไปเผาทำลายนะครับ อย่าทิ้งไว้นะครับ เพราะเชื้อมันจะ เดินทางดินได้ไวมากในช่วงหน้าฝน นะครับ นี่นะฮะ จะสร้างสปอร์นะครับ เป็นเส้นใย แบบนี้นะฮะ จะลุกลามได้เร็วมากนะครับ ในช่วงหน้าฝนช่วงกลางคืนนะครับ นี่นะฮะ นะครับ นี่นะจะมีสปอร์ขาวๆ แล้วก็ใบคล้ายน้ำร้อนลวกมันแบบนี้ นะครับ ก็ต้องเก็บใบเผาทำลาย นะครับ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งที่ ใบที่เป็น ราใบติดออกจากต้นนะครับ เกษตรกรต้องสู้ก็ต้อง ตัดออกนะครับ นี่นะฮะอาการ นะครับมันจะลุกลามนะครับ เป็น ตามกิ่งตามก้าน นะครับ <coughs> นี่นะอาการของ ราใบติดนะครับก็นี่ฮะจะเป็น เชื้อราแบบนี้นะ นะครับจะเดินเร็วมากในช่วงกลางคืน นะครับจะสร้างสปอร์ตามกิ่ง นี่นะครับเห็นไหมขาวๆแล้วนะ ก็เป็นเชื้อราใบติดทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้นางในซีก็นะครับ ใช้ ตัว บาซิลัสซับติลิสนะครับตัวนี้ก็ฆ่าเชื้อได้นะครับหรือว่าทางสวนสู้ใช้อยู่ก็นะครับ เป็น อาร์ ดี อะมิโนนะครับ สองห้าหนึ่งนะครับ ฉีดเพื่อป้องกันตัวราใบติดนะครับ นะส่วนเพื่อนๆนะครับของใครที่ เป็นอยู่นะครับ ก็ต้องรีบกำจัดนะครับต้องรีบกำจัดนะครับ ทางสายอินทรีย์ก็ต้องกำจัด อย่างนี้นะฮะแล้วก็ เรานะครับ เพิ่มเชื้อไตรโคเดอร์มาลงทางดินนะครับลงทางดิน ลงทางดินนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อลุกลามนะครับ นะเป็นช่วงนี้นะครับทาง ภาคใต้นะครับ ช่วงฝนชุกฝนเยอะนะครับก็ เกิดอาการแบบนี้หลายสวนนะครับต้องป้องกันนะครับ นี่นะผมก็มีอยู่ สองสามต้นนะครับ ก็ต้องหมั่นดูแลนะครับต้องหมั่นเดิน มาตรวจนะครับว่า ต้นของเรานะครับ มีอาการ ราใบติดไหมนะครับช่วงนี้ นะครับฝนตกเยอะนะครับ มีทั้ง พวกเพลี้ยพวกแมลงนะครับ ไหนจะเชื้อราทางดินนะครับก็ต้องเอาใจใส่ ต้นทุเรียน อ ของเรานะครับต้องหมั่นดูแลนะครับ ไม่ฉะนั้นก็ทำให้ ต้นทุเรียนเราเสียหายได้นะครับ นี่นะก็ยอดอะไรก็แตกเดินดีนะ แต่ถ้าเป็นราใบติดก็จะกิน หมดเลยนะครับ จะกินจะลุกลามทั่วเลยนะครับ นี่นะมันก็จะมีสปอร์ขาวๆนะเป็นกันเยอะนะครับช่วงนี้นะ นี่นะครับมันก็จะลามไปทั้งยอด นะครับ ต้องลามไปนะครับนี่ นะครับ ต้องรีบแก้ปัญหานะครับช่วงนี้ฝนในพื้นที่นะครับจังหวัดระนอง นะครับก็ ฝนตก ชุกมากนะครับ ดังนั้น ทั้ง ทั้งระบบยาหรือระบบ ชีวพันธุ์นะครับ ก็บางทีก็ ฉีดยากเหมือนกันนะครับการดูแลช่วงฝนฝน นะครับทั้งเพลี้ยทั้งอะไรก็นะครับ ก็เข้ามารุมในช่วงฤดูฝนนี่แหละครับ นะ ทั้งโรคทางดินก็เยอะนะครับต้องมันเอาใจใส่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เกษตรคนต้องสู้นะครับดูถึงสวน นะครับก็ มาแนะนำนะครับวิธีกำจัดเบื้องต้น นะครับ ถ้าเป็นไม่เยอะ ก็ต้องตัดกิ่งตัดใบออกก่อนนะครับถ้าเป็น ลุกลามเยอะนะครับก็ต้องใช้ ยาสายชีวพันธุ์นะครับสายอินทรีย์เราก็ต้องใช้แบบชีวพันธุ์นะครับ นะครับจะเป็นไดโครามาหรือตัวบาซิลัสซับติลิสนะครับตัวนี้ก็ฆ่าเชื้อรา นะครับ ก็ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เป็นอาการแบบนี้ที่ว่ายังไม่รู้ว่าทุเรียนเราเป็น อะไรนะครับตัวนี้นะครับสาเหตุที่ เป็นราใบติดนะครับทำให้ ใบทุเรียนเรา ร่วงหมดนะครับ ถ้าว่ามันลุกลามเยอะ ก็ จะกินหมดใบนะฮะ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเกษตรคนต้องสู้นะครับ ก็ขอจบคลิปนะครับในการ ติดตามทุเรียนนะครับที่เป็น ราใบติดนะครับช่วงฝนตกชุก ฝนตกเยอะนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปนะครับเป็นทุเรียนในแนวอินทรีย์นะครับ ในพื้นที่ฝนตก เยอะนะฝนตกชุกนะครับในพื้นที่จังหวัดระนองนะครับ เพราะว่าบางแห่งก็ไม่ไม่ค่อยมีนะครับโรคนี้แต่ว่าในพื้นที่ภาคใต้ที่มีฝนเยอะก็จะมีอาการ โรคตัวนี้นะครับ เยอะมากนะครับช่วงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปให้ชม นะครับ นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ